ประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่ก็คือว่า ขอนแก่นเรามีจุดขายคือโรงพยาบาลขอนแก่น 26 อำเภอจะต้องส่งผู้ป่วยหนักมาที่นี่รวมถึงจังหวัดรอบข้าง ก็ส่งคนมาที่นี่เพราะที่นี่มีความพร้อมในเรื่องของเครื่องมือการแพทย์แล้วก็คุณหมอเก่งๆจะอยู่ที่นี่แต่มีปัญหาคือชาวบ้านคนขอนแก่นมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งก็คือว่าสมมติว่าคุณยายคนหนึ่งป่วยเนี่ยจะมากันทั้งบ้านมาเยี่ยม รถมาเยี่ยมกันเต็มหมดบางทีมากันทั้งหมู่บ้านดังนั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือที่จอดรถก็ดี ที่หลับที่นอนของคนที่จะมาเยี่ยมก็ดีขาดแคลนมากแออัดแล้วดูเป็นอนาถาแล้วมองไปก็ดูไม่สู้ดีนักกับการนอนตามฟุตบาทมีที่แปลงหนึ่งฮะขยับมาเป็นเรือนจำกลางขอนแก่นถ้าเราสามารถที่จะย้ายเรือนจำกลางขอนแก่นไปอยู่นอกเมืองซะเรือนจำกลางไม่จำเป็นต้องอยู่ในตัวเมืองนะครับเราสามารถย้ายไปรอบนอกแต่บังเอิญมันเป็นเรื่องระหว่างหน่วยงานซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องสภาใหญ่ที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันซึ่งตอนนี้ผมได้เรียนถึงทางเลขาธิการพรรคของผมไปแล้วว่าถ้าผมได้เป็นสสเนี่ยผมอยากจะผลักดันเรื่องนี้ท่านก็รับทราบข้อมูลเก็บข้อมูลไปแล้วว่ามันก็มีความเป็นไปได้แล้วก็เห็นชอบที่จะให้เรือนจำกลางเนี่ยออกไปด้านนอกแล้วก็ใช้ที่ดินดังกล่าวเนี่ยซึ่งมันหลายสิบไร่นะพี่แปลงใหญ่มากยกให้กับโรงพยาบาลขอนแก่นได้ใช้ประโยชน์ซึ่งอาจจะเป็นอาคารผู้ป่วยนอก อาคารรับรองสำหรับบรรดาญาติๆแล้วก็ลานจอดรถอาจจะเป็นชั้นชั้นชั้นผมว่าจอดรถได้มหาศาลเลยนะครับซึ่งน่าจะบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนได้